นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมา สอนสร้างเครื่องพ่นไฟมหาปลัยดูสิ แหลกมากด้วย ใช้ แรมเยอะมาก อันนี้เป็นเครื่องแรมไม่ค่อยเยอะนะครับ ดู แหลก ถ้าเราเอาคน เดี๋ยวคนยืนอยู่ตรงนี้นะ ดู คนจะตายอยู่แล้วเนี่ย ดู เลือด อุ๊ยตายเลย ตายเร็วมาก ตายเร็วมาก โอ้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  โอ้โอ้โอ้ แหลกมาก ด้วยใช้แรมเยอะ กินแรม เดี๋ยวจะมาสอนสร้างกันเลยดีกว่า What the นะว่าให้เอาเหล็กอันนี้มาด้วย เหล็ก ไม่ต้องใช้เหล็กนี่หว่า อ่ะใช้วิธีเก่าเฉยเลย ก็เอาปืน3อันที่มันเปิดอยู่เอามาสแต็กกันเป็นให้กลายเป็นแบบนี้ นะครับ อันฟรีไปด้วย แล้วที่นี้เราก็ต้อง ต่อไปเราก็จะ มันก็จะเกิดความร้อน ทางเราเพลิงไม่ได้เปิด ไว้ด้วย มันใช้แรมเยอะมากนะครับ อันฟีด เปิดทางดับเพลิงไว้ด้วย ก็จะได้แล้วครับ ประมาณนี้ อีโคโอโอโอแหลก ขยับเข้าไปนิดนึงเพื่อน แล้วก็ปิดถังดับเพลิงให้มัน แล้วก็ปิดถังดับเพลิงให้มันเกิดความร้อนก่อน เกิดยัง ก็เกิดความร้อนแล้วแล้วก็ไปเปิดถังดับเพลิงเลยครับ ได้แล้วโอ้โห คนยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นอันตรายเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยไปเตะทำไมเพื่อน แค่นายยืน ขอเคลียร์ซากศพ ก่อน ดูคนลง ดูดิหงายเงือบเลย เดี๋ยว ซึ่งถ้าคนยืนอยู่ตรงประมาณตรงนี้นะครับก็ได้รับความร้อนเหมือนกันนะความร้อนมันกระจาย โอ้โหเดี๋ยวความร้อนมันกระจายนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็จบแล้ว อยากให้ผม ทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยแล้วผมก็จะทดสอบด้วยนะ บ๊ายบายครับ โย มาจะสุดๆเลยโอ้ กินแรมเยอะมากไอเนี่ยผมสร้างมาทันคอร์โดไปเรื่อยๆนะเนี่ย กินแรมเยอะกว่าเดิมอีก มีท่อส่งความร้อนด้วยดู ใช้แรมเยอะจริงๆอ่ะ ดูเดี๋ยว อยู่อันฟีด แล้วก็ ประมาณนี้ แล้วก็ ไม่ใช่ นี่ อู้ ทำงานไปเนี่ย ไม่ทำงาน อ๋อทู โอ้โห โอ้กลายเป็นเครื่องมหาปลัยซะงั้น มันแรงมากเลยโว้ โอ้ โอ้ซับไปเรื่อยๆมันกลายเป็นแบบนี้แล้วเหรอเนี่ย